เดี๋ยวเราจะเริ่ม ข้ามอีกสะพานหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปสู่น้ำตกไนแองการา Niagara Falls Exit เอ้า ไปอะไรอ่ะ
นึกถึง
Welcome to City
City of Niagara Falls
โอ้ย <laughs> กระเด็นดูบังบ้าป้ายพอดี
น้ำมันเยอะจริงๆเลยนะ
น้ำเยอะ เพราะว่าเราดูลักษณะภูเขาที่เราผ่านมาแล้วน่ะ
อุดมสมบูรณ์
มัน ภูเขาเยอะแล้วมากด้วยอ่ะ
อืม ครับผม
มันเลยสะสมน้ำได้เยอะ
อืม
บัฟฟาโล อันนี้อยู่ในรัฐนิวยอร์กนะคะ
Request
โอ้โห 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเราต้องไปขอเข้าห้องน้ำสักก๊อกหนึ่งก่อนค่อยลง
In half a mile, take exit 22 for US 62,
พูดไปเรื่อย พ่อพูดไป
อ้าว
Niagara Falls Boulevard toward
เรื่อย
พอพูดไป
อะไร
Business District and
เรื่อย
จะต้อง 4 ชั่วโมง
Airport.
เหรอ ก็เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น
วนไปวนมาตรงนั้นเหรอ หรือมันไปทางไหนอีกวะ
อยู่ในนั้นแหละลุง
ฮะ
เขาบอกนะ
Take exit 22.
เขาบอกสี่
ก็พาหลายจุด
นี
เหร่อ
ตรงนี้เป็น airport ของไนแองการาฟอลนะคะ มี airport ด้วย
In 1,000 feet, turn left onto US 62 North, Niagara Falls Boulevard. Turn left onto US 62 North, Niagara Falls Boulevard.
Oh, take us right through the back side. เออ พร้อมยังไปน้อย
ครับผม
<coughs> ทำไมเสร็จเต็มเต็มเต็มสูตรเลยวันนี้
ไหน นี่กันน้ำไงน้อง
แล้วกันน้ำเหรอ
ครับผม
เขามีชุดให้อยู่
มีก็ไม่แน่หรอกบางที
หืม
เขาบอกชุดเวลาใส่ให้แนบตัวนะ
หืม
ไม่แนบจะเปียก
เหรอ
แบบอย่าพัดแหมมัดหลวมๆพุ่งๆอะไรเงี้ย
เหรอ
แนบเลยใช่ไหม
ใส่ให้แนบตัวเอาไว้ จะได้ไม่เปียก
อ๋อ
เขาจะมีชุดให้ใส
ระวังกระเป๋าตังค์โทรศัพท์พา
่
Continue on US 62 North for 1.5 miles.
สปอร์ตใส่ถุงพลาสติกอุ้มไม่ดี
เหรอ อ้าวถุงพลาสติกมาเปล่า
ตอนนี้
ถ้าไม่นั่นก็เก็บไว้ในรถ
ข้ามสะพานที่สองแล้ว
โอ้
เตรียมลงเรือเกือบถึงแล้วนะคะ